ก็สวัสดี สวัสดีทุกคนนะคะ พบกันเหมือนเดิม
ว่าจะทดสอบสัญญาณสักหน่อย
พบกันเหมือนเดิมนะคะ ทุกๆวันอาทิตย์ เสียงชัดภาพชัดเนาะ อันนี้ใช้ เน็ตของโรงแรมนะคะ ไม่ได้ใช้เน็ตบ้าน อ่ะ FC เข้ามากันอย่างรวดเร็วและเนืองแน่นนะคะ ยังไม่ถึง 2 นาที มาแล้ว 500 มากกว่า วันนี้เขามาทันด้วยนาน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตามที่บอกว่า ได้พาครอบครัวมาเที่ยวกันนะคะ แต่บางคนก็จะถามว่าไปเที่ยวไหนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พอดีไม่ได้แจ้งไว้นะคะ ว่าไปเที่ยวไหนก็บอกว่าแค่ไปเที่ยว เรามาเที่ยวที่เมือง สมัยก่อนเขาเรียกกัลกัตตานะคะ สมัยนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นโกลกาตา ก็มาพักที่ โรงแรม นะคะ บนถนนปาร์คสตรีท เนี่ยนะคะก็ ห้องก็โอเคนะคะ ประมาณนี้ แอบเห็นสองลิง แอบเห็นสองลิงนะคะ กำลังนอน แน่ ใครก็ไม่รู้เนี่ย ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดอะไรก็ได้นะคะ สักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวทั้งปีแล้วต้องจบด้วยประโยคนี้ นะคะ อากาศเป็นยังไงบ้างคะ ฝนตกค่ะ ฝนตกชุกเลยทุกวัน ก็วันนี้ไม่ใช่ก็วันนี้หมายว่าทริปนี้นะคะ ก็จะแบบประมาณว่า อยากจะลอง ไม่ใช่อยากจะลอง อยากจะเดินทางด้วยรถไฟ ให้มันแบบว่าหลากหลายหน่อย ถ้าเกิดว่าไปแบบไปไฟล์อย่างเงี้ยใช่ไหม ไปเครื่องบินเนี่ยก็ แป๊บเดียวถึง เด็กๆนั่งรถไฟเนี่ยเขาก็จะสนุกสนานแบบ ไม่ได้ มันได้ดูวิวข้างทาง ได้ดูคนกำลังวิ่งขึ้นรถไฟ มีของมาขายอะไรแบบเนี้ย เขาก็สนุกเขาอะนะ ไปเครื่องบินก็ เช็คอินนั่งรอ แล้วก็ถึงเวลาขึ้นเครื่อง พอขึ้นสึกก็นั่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเครื่องก็ออกละ อะไรแบบเนี้ยประมาณถ้ามากัลกัตตานะคะก็ประมาณ50นาทีก็ถึง ถ้าบินไปทางใต้ก็ค่อยน่าบินหน่อยเพราะว่าทางใต้นี่ถ้านั่งรถไฟจะใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะคะ จากพัฒนา เห็นไหม ขนาด ไม่ได้มาขนาดไม่ได้อยู่บ้านยังหอบเสื้อผ้ามาคอสตูมให้ FC ดูได้เลย เห็นไหม <laughs> ทีนี้พอมาแล้วนะจะออกเที่ยว มันก็ติดปัญหาอยู่หลายอย่าง ฝนตกละอย่างหนึ่งแต่ไม่เป็นไรที่นี่มันเป็นในเมืองนะคะฝนตกก็ พักเดียวแต่มันก็แห้ง มันไม่ได้เฉอะแฉะเหมือน ชนบทถ้าเราไปต่างจังหวัดเนี่ย ฝนตกนะ ไม่ต้องเดิน เดี๋ยวจะมีรายการ ลื่นไถลล้มอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ในเมืองนี้ก็จะดีหน่อย ฝนตกแล้วเดี๋ยวสักพักแห้งคือฝนหยุดเมื่อไหร่ก็ออกได้เลย กับอีกปัญหาหนึ่งก็คือ มันยังล็อกดาวน์อยู่ ล็อกดาวน์นี่ไม่ใช่ล็อก 100% นะคะล็อกแบบว่า บางอย่างเปิดได้กี่โมงกี่โมงอะไรแบบนี้แล้วที่เมืองนี้นะคะก็จะเปิดได้ถึงประมาณ6 โมงนะคะ ก็จะปิดหมดแซมจี้ไม่ต้องเปิด ปั้นก่อน แสงมันเยอะเกินไป เราจะต้องอาศัยแสงจากธรรมชาตินะคะไม่งั้นหน้าจะดำ แน่ แล้ว ร้านอาหารนะ ก็ให้เปิด 12 จะบอกว่า 12 ให้เปิดเที่ยง ไม่มีของกินเลยหากินลำบากลำบาก เปิดเที่ยงแล้วแต่ตั้งแต่เช้ายันเที่ยงแล้วจะกินอะไรอะ ต้องหาพวก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขนมปังอะไรมาไว้ที่บ้านนะคะ แซมจี้ไม่ต้องละลูก light enough อะ โหย ไอไม่ได้ไลฟ์ ตอนกลางคืนนะนี่ไลฟ์ กลางวัน ยังมีแสงแดดอยู่ ลูกชายหวังดีไปเอาโคมไฟมาเปิดให้ ที่โรงแรมนี้ก็ ระดับ 4 ดาวนะคะ ราคาก็พอสมควรเหมือนกัน แต่ สำหรับแม่หญิงนะ ว่ามันแพงไปหน่อย เพราะว่า ห้องมันไม่ได้ใหญ่ ห้องมัน เล็กไปนิดนึง แต่ว่าการตกแต่งอะไรก็ ห้องเล็กอะมันจะไปใส่อะไรมาก มีทีวีเครื่องนึง แล้วก็มี โคมไฟให้ มีโต๊ะ มีสตูล ที่นั่งชมวิว วิวไม่ใช่ วิวสวยๆนะ วิวตึก <laughs> รอบๆข้างเป็นตึกหมดเลย ราคาก็ 5,000 นะคะ ต่อคืน 5,000 รูปี ต่อหนึ่งคืน <coughs> ค่อนข้างจะ เป็นโรงแรมที่ มีแต่คู่รักมา ตั้งแต่มาพักนะ นี่เข้าคืนที่2ละ ยังไม่เห็น family เลย ยังไม่เห็นแบบเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย มาพักเลย มีแต่คู่รัก ผู้หญิงผู้ชายมากัน ไฮไฮหน่อย คือเขาจะไม่แต่งตัวแบบ Indian tradition นะคะ คือไม่ใช่แบบใส่เสื้อผ้าใส่ชุด อินเดีย ใส่เสื้อผ้าธรรมดา เสื้อตัวกางเกงแบบค่อนข้างจะแบบทันสมัยอะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็ดูแล้วก็ก็ คือปกติเราอยู่ที่บ้านเนี่ย ไปไหนมาไหนเราก็จะเห็นคนใส่ชุดอินเดียเนาะ แล้วก็แบบ คือไปที่ไหนก็จะเห็นใส่ชุดอินเดียจนเป็นเรื่องปกติไปแล้ว แต่มาที่นี่คือแบบ อ้าว โอ้ แต่งตัวแบบสากลธรรมดาอะไรเงี้ย บางคนก็ เหมือนบ้านเราเลย อ่ะ ไม่บรรยายแล้วกันว่าเขาใส่ยังไง ใส่เหมือนบ้านเราเลย เสื้อตัวกางเกงตัว จะเป็นขาสั้น จะเป็นเสื้อสายเดี่ยว จะอะไร ตามสบายเลย เห็นจน เห็นแล้วบอก ค่อยค่อยค่อยอารมณ์เหมือนกรุงเทพหน่อยอะไรเงี้ย แล้วบรรยากาศนะ มันจะคล้ายๆเล้าก็คือแบบ เปิดไฟ dim light สลัวสลัว บอกเฮ้ย ฉันมาพักโรงแรมอะไรเนี่ย <laughs> พลาดไปแล้ว จองไปแล้ว 4 คืน จ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ทำไง <laughs> เปลี่ยนไม่ได้ ต้องรอ พักให้ครบก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปว่าที่อื่น ก็คือทริปนี้ที่จริงกะว่า จะมาสัก 4-5 วันนะ แต่ดูก่อนว่าถ้าเกิด มันมีที่ให้เที่ยวต่อ ก็จะไปต่อนะคะ ยังไม่กลับบ้าน เพราะว่าเด็กก็ไม่มีห่วงอะไร เด็กโรงเรียนก็ปิด <laughs> หาพากันเที่ยว ก็จะมีคลิปให้ดูนะคะ ทุกๆที่ที่ไปทุกๆช็อตนะคะแม่หญิงก็จะ ถ่ายคลิปมาให้ชมกันเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราจะต้องแบบว่า นิดนึงที่ สละเวลาส่วนตัวแล้วก็ถ่าย แน่นอน ทำไมถึงบอกว่าส่วนตัวเราไปเที่ยวใช่ปะ เราไปเที่ยวแล้วก็ไปเที่ยวแล้วก็ไปถึงตรงนี้เราก็นั่งแล้วก็สั่งแล้วก็กิน แต่ถ้าเราจะทำคลิปเนี่ย เรานั่งเราสั่งเรากินเราเดินเหมือนเดิมแต่ เราจะต้องเพิ่ม การถือกล้องเข้าไปด้วย ถ้าไม่กล้านี่ก็ทำไม่ได้นะจะบอกให้ <laughs> ไม่ใช่ว่าใครก็จะถ่ายได้นะ หลายๆคนถ่ายได้แต่ไม่บอกหลายๆคนบอกว่า โอ๊ยฉันก็ถ่ายได้แต่ฉันไม่ถ่ายบ้าง เอาให้กล้ากล้าถ่าย กล้าถ่ายก็ได้ ไม่กล้าถ่าย อายเขากลัวนี่นั่นก็ไม่ได้ แต่ไม่หญิงอะไม่อายอะ <laughs> ก็จะถ่ายอะทำไมอะ ยังไม่เห็นคลิปเลยค่ะยังค่ะกำลังตัดต่ออยู่นะคะ คิดว่า พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ก็จะ เอาคลิป บนรถไฟนะคะลงให้ดู เราถ่ายกันตั้งแต่บนรถไฟเลย ก็จะได้ดูนะคะบนรถไฟ แล้วก็ เลยมาถึงโรงแรม แล้วก็มีไปตลาดแน่นอนนะคะ แต่ตลาดก็จะเงียบเหงานิดนึง คงจะไม่เปิดกันเต็มที่ทั้งที่เมืองนี้นะคะ ทำไมไม่ถึงจะชอบเพราะว่า ตรงตลาดเขานะคะ คนจะ มันจะแบบว่ามีของขายเยอะมาก แล้วก็ราคาถูกราคาไม่แพงคือน่ามาช็อปสุดๆที่นิวมาร์เก็ตเนี่ย น่าช็อปมาก เพราะว่าหญิงเคยมาหลายครั้งแล้วก็จะสอยพวก ชุดนอน เสื้อผ้านั่นแหละเอากลับไป บนรถไฟนะคะคลิปนะคะเอาเกริ่นให้ฟังเผื่อจะอยากดูในรถไฟเนี่ยนะคะมันก็จะมีวิวให้ดูนะคะ แล้วก็ บรรดาของขายต่างๆที่ขึ้นมาบนรถไฟนะคะ มีสาวสองด้วยไม่พูดกระเทยแล้วกันเดี๋ยวจะท้วงติงมาอีกว่า ไปพูดคำว่ากระเทยไปเหยียดเขาไม่เคยเหยียดนะคะ ไม่เหยียดเลยเพราะว่าสมัยก่อนก็มีแต่คำนี้ เอาสมัยตอนอยู่มัธยมเขาเรียกกันตุ๊ดด้วยซ้ำ ใช่ไหม พอสาวสองคำว่าสาวสองนี่มาทีหลังนะคะ เรียกดีไม่ดีเหยียดไม่เหยียดอยู่ที่เจตนา แม่หญิงตอนนี้กรุงเทพสั่งปิดอีกแล้วค่ะเริ่มพรุ่งนี้มันก็คงอย่างนั้นแหละค่ะเพราะว่า มันไม่หยุด ฉุดไม่อยู่ แถมมีปัญหาเรื่องวัคซีนเท่าที่ตามข่าวนะคะ มีปัญหาเรื่องวัคซีนอีก คนได้ฉีดก็ฉีดไปคนฉีดก็ฉีดไปคนกลัวก็กลัวไป ไม่รู้จะว่ายังไง แซมจี จาต้ามัดโด เดี๋ยวไม่สบาย สวัสดีค่ะจากไฮดราบัดค่ะไฮดราบัดเป็นไงมั่งคะ แต่ละเมืองเขาก็จะล็อกไม่เหมือนกันนะคะ อยากเห็นข้างนอกวิวสวยเดี๋ยว ดูทีเดียว ทำคลิปให้ดูเลยว่าเป็นยังไง ตัว ถนนที่ตั้งโรงแรมที่หมิงอยู่นะคะค่อนข้างจะ ดูโอเค คือไม่ดูว่ามัน ไม่ค่อยเขาเรียกอะไรไม่เป็นระเบียบอะไรมากคือค่อนข้างจะโล่ง โปร่งสบาย ประกอบกับร้านค้าก็ปิดไปเยอะอุ้ยตายปิด <laughs> เดี๋ยวจะรอเรือมากไป ร้านค้านะคะก็โดนปิดไปเยอะนะคะก็จะค่อนข้างเหมือนร้างเห็นแต่ตัวตึกเอาไว้มิงจะถ่าย สิ่งประติมากรรมต่างๆนะคะของเมืองนี้มาให้ดูเป็น ตามตึกเนี่ยเขาจะมีเป็นตึกสมัยเก่าสมัยบริติชเลย มีเยอะเลยเป็นทรงโบราณโบราณสวยๆนะคะ ขอบคุณนะคะทุก กำลังใจนะคะทุกดาว ทุกหัวใจทุกไลค์นะคะที่ส่งมาให้ แม่หญิงดีใจมากเวลาไลฟ์ทุกครั้งนะคะก็มีคนดูแบบ อยู่ถือว่าเยอะอะลองคิดดูนะ เรายืนอยู่คนเดียวเสร็จแล้วก็มีคน 1,000 2,000 หรือ 3,000 คนมายืนดูเราเนี่ย พร้อมๆกันเนี่ย เอาเราไม่พูดถึงออนไลน์นะเอาตัวเป็นๆอะ คนพันคนนี่มันเยอะนะ <laughs> ไม่ใช่น้อยๆนะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการไลฟ์ ระดับหนึ่งนะคะ สำหรับ แม่บ้านตัวเล็กๆอุ๊ยพูดออกมาได้ว่าตัวเล็กๆตัวเล็กหรือเปล่าลูก ฮะ มาตัวเล็กไหม ฮะ <laughs> ลูกชายไม่อยากตอบตอบ <laughs> กินส้มตำไปด้วยดูพี่หญิงไปด้วยนะ ดูเขาใส่กระโปรงใช่ไหม ขยับนิดนึง อันนี้ห้อง อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะห้องนะคะ อ่ะยืนบัง เตียงเป็นเตียงใหญ่เลย นอนกันได้4คน นอนได้เลยนะ อย่าพูดว่า เตียง มีแค่เตียงเดียวนอนเข้าไปได้ยังไง4คนนอนได้นะ พอดีเลยนอนมาแล้ว ไม่ถึงขนาดว่าเบียดกันมากอะไรมาก พอนอนได้นะคะ แล้วก็เสียงก็จะเงียบนะคะ เพราะว่า ไม่ได้เปิด พัดลมเป็นแอร์ แล้วไม่ใช่แอร์กี่ <laughs> ส่งดาวค่ะ ขอบคุณนะคะ ใครส่งดาวมาให้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เตียงนี่ก็นั่งไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะ มันสปริงเกินไป มันหนามากเลยประมาณนี้ แล้วแบบ แต่เด็กๆคงชอบดูน้องแซม ดู สนุกเขาล่ะ เอาเข้าไป มาก็นั่งไม่สนุกเท่าไหร่ สร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือโทรศัพท์มือถือหนูชอบชอบ เกี่ยวกันไหมเนี่ย หลงคารมแม่หญิงแล้วค่ะ แม่หญิงไปทำอะไรมาเที่ยวค่ะ เบื่ออยู่บ้าน <laughs> อยู่บ้านมากๆประสาทจะกิน อยู่มา2 เดือนกว่าแล้ว2 เดือนจะเข้า3 เดือนแล้ว ขอหลบเลี่ยงการอยู่บ้านสักแป๊บหนึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่ เคยออกไปไหนต่อไหนแล้วจะต้องมาถูกกักอยู่แต่ในบ้าน
चेक करते हैं। फिर ये नहीं बोली या बोली लाइफ में मदद करना, ये तो नहीं बोली कि पानी पड़ाना है।
วันนี้จะมีแม่หญิงกับเด็กๆนะคะ คุณพ่อนอนค่ะ เสื้อผ้าอะไรเตรียมไม่มากแต่ชุดนี้ต้องเอามา เดี๋ยว FC ไม่มีดูนะคะ <laughs> FC รอจะดูชุดสวยแล้ว มาไลฟ์ชุดธรรมดานะไม่ได้ไม่ได้ต้องเอามาด้วย กระโปรงก็ยัง <laughs> หนาเลย นี่นะเดี๋ยวจะให้ดูกระโปรงนิดหนึ่งแป๊บหนึ่ง กระโปรงเนี่ย บานมากขอบอก อ่ะ เธอ มาแบบว่าสยายกระโปรงให้ดูไหมเธอจะขายของเหรอ <laughs> โชว์กระโปรง นี่นะคะมัน คือกระโปรงเงี้ยมันจะต้องบานประมาณนี้แหละมันจะไม่น้อยกว่านี้ นี่ยังน้อยนะถ้าเกิดเป็นแบบ ที่เขาแต่งงานนะ มันจะใหญ่กว่านี้อีก มันจะบานมากกว่านี้ อันนี้ใส่ธรรมดานะคะ ถ้าเป็น ไอตัวแลงก้าที่เป็นแบบ ใส่แต่งงานนะมันก็จะแบบหนักๆชุดอย่างเดียวนี่หลายโลอะไรอย่างเงี้ย มีความรู้สึกว่า กล้องมันเอียงๆนิดนึง ไม่เอียงหรอกเนาะ ผมดำดีและยาวมากค่ะ มีร่วงไหมคะมีค่ะ ก่อนที่จะมาใช้ เซรั่มหัวหอมนะคะผมก็ร่วงเยอะ ร่วงเป็นกำๆเลยทุกครั้งที่หวีผมนะคะผมก็จะร่วงเยอะมากเลยติดหวีเยอะ พอมาใช้ เซรั่มหัวหอมนะคะก็ การหลุดร่วง ลดลงนะคะ กลับมาดกเหมือนเดิม ตอนนั้นแบบว่าเครียดเลยบอกตายแล้วเป็นอะไรเนี่ย หรือว่าเป็นช่วงผลัดผมแบบผมมันจะร่วงๆให้หมดแล้วก็ผมใหม่ออก แต่มันร่วงเยอะเกินไปร่วงวันหนึ่งเป็นกำๆนี่มันก็ไม่ไหวนะ <laughs> เริ่มหวั่นวิตกก็เลยไปหาดูว่า คนที่เขาผมร่วงที่เนี่ยเขาใช้ เซรั่มอะไรกันก็ไปได้มาเซรั่ม ของหัวหอมนะคะก็เอามาฉีดปื๊ดๆ 4-5 ทีหลังจากสระผมแล้วก็โอเคผมหยุดร่วงเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ แล้วไม่ได้แพงเลยด้วยขวดนึงก็250 รูปีเอง เลิศมาก โกลกาตาล็อกดาวน์ไหมคะล็อกทุกที่นะคะแต่ว่าจะล็อกระดับไหนนี่ก็แล้วแต่ เมืองนั้นๆนะคะ อย่างเมืองนี้ล็อกอะ ร้านเปิด12เปิดเที่ยงวัน 6 โมงเย็นให้ปิดร้านอาหารเปิดได้ถึง2 ทุ่มนะคะ ส่วนร้าน แผงลอยอะไรนี่ก็ลดลงไปเยอะมากเลย ร้านเสื้อผ้าก็เห็นเปิดขายอยู่นะ ร้านอื่นๆก็ โออยู่ แต่ร้านที่เป็นแบบข้างทางอะไรเนี้ย จะไม่ค่อยมีเลย น้อยมากๆไม่ค่อยเห็น ไม่รู้ว่าถ้าเขามาเปิดแบบเต็ม steam เนี่ยก็ คือสมัยก่อนเนี่ยนะตลาดที่มิงมาเนี่ยความที่ชอบคืออะไรป่ะ มันจะมีของขายเรียงเป็นตับเลยอะร้านข้างทางอะเยอะมากร้านขายโดซ่าร้านขายโมโม่ร้านขาย ปานีปูรี ร้านขายเสื้อผ้าขายขนมขายแซนด์วิชคือมันเยอะมากอะมันแบบ เรียงเป็นตับเลยอะแต่ในณปัจจุบันนี้คือ เขาก็ ไม่ได้เปิดหลายๆร้านก็ เจ๊งไปปิดไปนะคะไม่ได้เปิดนานๆแล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนมา back up อะ ต้องจ่ายค่าเช่าร้านต้องจ่ายลูกน้อง มันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเป็นปีๆอะแม่หญิงขนาดแม่หญิงยังไม่ไหวเลยขนาด ร้านนี่นะ ค่าเช่าไม่ได้เยอะ แล้วก็ อยู่ใกล้บ้าน แล้วส่วนใหญ่เราจะเป็นคุมสูตรเองเราเป็นคนคุม การทำอาหารเอง เพราะฉะนั้นรสชาติจะคงที่เงี้ย ยังไม่ไหวเลยมันไม่ไหวเลยงานมันเยอะ แล้วเราไม่สามารถที่จะเก็บลูกน้องเอาไปช่วยทำได้เราก็ต้องปล่อย เรารับผิดชอบไม่ไหวว่าแล้วจะระหว่างที่ทำงานเนี่ยเขามาเกิดมาติดขึ้นมา อุ้ยมึน ปล่อยไปดีกว่า ทำเองก็แก่แล้วเนาะ อายุก็ไม่ใช่น้อยๆกันแล้ว ก็ ช่วงระหว่างที่มาเที่ยวนะคะหมิงก็จะ
दोबारा हो गया।
มาไลฟ์ วันนี้นะคะแล้วถ้าไม่อะไรก็อีก 2-3 วันก็น่าจะกลับบ้านแต่ถ้าเที่ยวต่อก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะก็แน่นอนคนดูก็จะได้ดูทริป ที่ไปเที่ยวต่อด้วยเนาะวันนี้ก็มาทักทายกันนะคะ เข้ามาชมเข้ามาเชียร์กันเยอะมากเลย 2,400 ลูกตานะคะตอนนี้ที่ดูอยู่ ก็ แล้ว เดี๋ยวแม่หญิงจะขอตัว ลงไปก่อนนะคะ จะไปตัดคลิป เดี๋ยวพรุ่งนี้คลิปนั้นจะได้เสร็จมันต้องใช้ เวลานิดนึงในการตัดนะคะเพราะว่า ด้วยสภาพที่เวลารถไฟวิ่งมันก็จะสะเทือนนิดนึงเราจะต้องมีการแบบ stabilize ทำให้มันหายสะเทือนหน่อยหายเช็คหน่อยนะคะก็จะเอาเวลาไปตัดคลิปเนาะแล้วเดี๋ยวก็ตอนเย็นจะออกไปเดินเล่นต่อ นะคะ โอเคเนาะมาไลฟ์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไม่หายคิดถึง อาทิตย์หนึ่งไลฟ์แค่ครั้งเดียวแล้วจะเว้นไปอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะ แล้วถ้ามีโอกาสนะคะที่จะไลฟ์ในระหว่างนี้นะคะ โดยที่แบบค่อนข้างสะดวกหน่อยไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะ เดี๋ยวมิงจะ มาไลฟ์ กันอีกนะคะ เรื่อยๆ มีให้ดูเรื่อยๆเลยนะคะ ก็ฝากเข้ามาชมเข้ามาเชียร์ด้วย ถ้าใครดูไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ได้ว่าต้องมานั่งเฝ้าหน้าจออะไร ย้อนหลังได้นะคะ ไม่ได้ลบอะไรเลย โอเคเนาะใครมีคำถามอะไรฝากไว้ในคอมเมนต์นะคะมิงอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็พยายามจะตอบให้ได้ทุกคำถามนะคะ ขอ อนุญาต ลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคน บ๊ายบาย